รอบ 2 มาแล้ว โครงการ Tiny Little Fly Esport Tournament 2024 เปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขัน 2 รุ่น รุ่น Junior และรุ่น Senior ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 130,000 บาท ให้เข้าไปค้นหาคำว่า Tiny Little และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จากนั้นจะเห็นหน้าลงทะเบียน ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 1 กรอกข้อมูลส่วนตัว ให้เพื่อนๆ กรอกข้อมูลตามความเป็นจริง โดยใส่ชื่อในเกม ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ จากนั้นระบบจะแสดงอัตโนมัติว่าเพื่อนๆ ลงแข่งขันในรุ่นไหน ค่าสมัครรุ่น Junior 90 diamond หรือ 39 บาท ค่าสมัครรุ่น Senior 180 diamond หรือ 79 บาท สินค้าพรีเมียม เสื้อ Tiny Little Fly Esport เพื่อนๆ สนใจสีไหน ไซส์ไหน ก็เลือกได้เลยจ้า ส่วนช่องทางการติดต่อ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่อีเมลที่จะใช้ติดต่อรับข่าวสารโครงการ และยืนยันตัวตนในการแข่งขัน ทำการยืนยันอีเมลให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ใส่ข้อมูลโซเชียลมีเดีย และกดปุ่มดำเนินการต่อ รู้ข้อมูลการประชาสัมพันธ์จากที่ไหน และขอความคิดเห็นเพิ่มเติมจากเพื่อนๆหน่อยนะ จากนั้นกดดำเนินการต่อ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มต่อไป การชำระเงิน หากมีข้อสงสัยหรือติดปัญหา ติดต่อเราได้ที่ช่องทาง Facebook Discord และ Line ได้เลย ให้เพื่อนๆตรวจสอบรายละเอียด หมายเลขผู้สมัคร และเช็คยอด diamond ให้เพียงพอเพื่อกดชำระ
ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่มีเพชรหรือเพชรไม่พอ สามารถกดไอคอนบวกที่รูปเพชรได้เลย จะปรากฏหน้าช็อปให้เลือกจำนวนเพชรที่ต้องการ จากนั้นให้เพื่อนๆชำระช่องทางที่สะดวกได้เลยค่ะ
เพียงเท่านี้ก็กดยืนยันการสมัครได้เลย ติดตามข้อมูลข่าวสารการแข่งขันได้ทาง Facebook Discord และ Line และอย่าลืมแบ่งเวลาว่างมาฝึกบินด้วยนะ นักบินทุกคนเตรียมพร้อม เจอกันวันแข่ง